ค่ารักษาพยาบาลนี่ก็ขึ้นอยู่กับยาที่เราใช้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเราเป็นโรคกระดูกพรุน ถ้าเราใช้ยากินธรรมดาเนี่ยผมคิดว่าค่าใช้จ่าย ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1-2,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ ยาฉีดนะครับ ยาฉีดบางชนิดก็ราคาพอๆกับยากินนะครับ แต่สมมุติถ้าเรามีความ โรคกระดูกพรุนรุนแรง เช่นเราเคยมีข้อสะโพกหักไปแล้วหนึ่งข้าง หรือเรามีกระดูกสันหลังยุบไป 2-3 ระดับนะครับ เราฉีดยาสร้างกระดูกเนี่ย มันก็จะ มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ก็คือโดยประมาณก็ประมาณเดือนละ 20,000 ถึง 30,000 บาทครับ จุดประสงค์ของยาเหล่านี้ที่เราต้องกินเข้าไปหรือว่าต้องฉีดเข้าไปเนี่ยก็เพื่อป้องกันการเกิดกระดูกหักซ้ำนะครับ เพราะในผู้ป่วยที่กระดูกหักจากกระดูกพรุนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักซ้ำ เช่น ถ้าเราข้อสะโพกขวาหักใช่ไหมครับ กระดูกต้นขาข้างซ้ายเราก็มีโอกาสจะหักซ้ำเนี่ยได้ประมาณ 4-5 เท่าของคนที่ไม่เคยหักมาก่อนครับ ยาลดการทำลายกระดูกและยาเสริมสร้างกระดูกนะครับ ก็จะเบิกได้เฉพาะในกลุ่มคนไข้ที่ใช้สิทธิ์เบิกข้าราชการนะครับ ในกลุ่มคนไข้ ประกันสุขภาพถ้วนหน้าใช่ไหมหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าแล้วก็กลุ่มคนไข้ประกันสังคมนี้ ยังไม่ครอบคลุมครับ คนไข้ต้องเสียตังค์ซื้อยาเองครับ